Go go ไปไหนแล้ววะเนี่ย เอาเลยครับผมสวัสดีกันด้วยเลยนะครับผมก็วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Survival ครับนะครับผมว้าวว้าว <laughs> หายไปประมาณสิบกว่าวันนะครับผมที่แบบว่าสมองกลวงไปนิดนึงนะครับ คิดหาเหวอะไรไม่ออกนะครับผมก็เลยหายไปประมาณสิบกว่าวันนะครับวันนี้ผมคิดอะไรออกแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาทำทำทำแปลงปลูกข้าวนั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นไอเดียที่เจ๋งมากนะครับผมซึ่งผมอยากจะกินขนมปังนะครับผมนะส่วนผสมของขนมปังนั้นก็แบบว่าต้องมีข้าวใช่ไหมเออเราก็ต้องมาปลูกข้าวกันก่อนนะครับผมเฮ้ยแล้วทำไมเออมันหันหน้าไปงุ้นวะ <laughs> มันแบบว่ามันอัปเดตไงเออมันอัปเดตใหม่นะครับผมนะใครที่แบบว่ายังไม่ได้อัปเดตนะครับไปอัปเดตได้เลยที่ใต้คลิปนี้นะครับผมนะโอ้โหดูดิมีเอ่อเลวงเลเวลมีการอ้วกนะครับนะเยอะแยะ มากมายนะครับผมแล้วก็แบบว่าสามารถเล่นกันหลายคนได้ด้วยนะครับผมนะโอ้โหนะครับใครที่แบบว่าอยากจะเล่นหลายคนเล่นไม่เป็นนะครับไปดูคลิปผมได้นะครับผม ซึ่งผมเอ่อสอนไว้แล้วนะจ๊ะโอเค โอ้ยเดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างเอ่อแปลงปลูกผักกันดีกว่าเอ้ยไม่ใช่ปลูกข้าวครับผม <laughs> อะไรวะอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเอาเอาเอาด้านแก็บมันด้าน ฮะยังไงยังไงกักปุ้งเรียบร้อยรับครับผมเนี่ยกระเด็นกระดอน <laughs> กระเด็นกระดอนนะครับผมซึ่งอ่ามีเนื้อหมาป่ามาด้วยดิเอ้ยทำไมไม่ได้วะคือผมแม่งลองยิงแล้วนะเออผมได้เนื้อหมาป่าที่แบบว่า มันไม่สามารถกินได้นะครับเฮ้ยมีนะเฟ้ยนะ อยากจะบอกให้รู้ เออนะครับเดี๋ยว ผมจะสร้างตรงนี้เลยนะครับอ่าสร้างแบบง่ายๆนะครับสร้างแบบ สร้างแบบแปลงปลูกผักธรรมดาทั่วไปนะครับผมเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง วางผิด แป๊บแป๊บแป๊บปึ๊บ โอเค let's go โคตรจะยาวนะครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีดินโอเค โอเคมีครับผม จัดไปสิครับผมหนึ่งเอ่อประมาณนี้นะครับแล้วก็ใส่น้ำ นะครับห่างเฮ้ยสักสามบล็อก สามบล็อกพอนะครับผม ซึ่งแม่งสี่บล็อกน้ำไม่ถึงว่ะเกมเนี้ยนะครับผมเออก็ สี่บล็อกไม่ถึงว่ะ คือให้ดูได้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูสี่บล็อกไม่ถึงว่ะน้ำไม่ถึง น้ำแม่งหล่อเลี้ยงไม่ถึงเห็นไหม เนี่ยน้ำไม่ถึงถ้าน้ำถึงเนี่ยมันจะชุ่มแบบนี้ เห็นไหมสีมันจะครึ้มๆแบบนี้นะครับผม โอเคขอเอาแค่สามบล็อกพอ นะครับแล้วก็ตรงนี้วางน้ำโอเคปะ โอเคปะโอเครู้เรื่องนะครับผมก็ใส่ดีเลย let's go แป๊บ ดินหมดว่ะ โอเค รู้เรื่อง <laughs> เดี๋ยวไปเอาดินก่อนละกันเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อขอทำไอ้นี่เลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอ่อแล้วก็ตรงนี้ น้ำเอ่อบล็อกหนึ่งสองสาม ใช่ไหม แบบนี้แบบนี้ร่องน้ำหนึ่งร่องน้ำปึ๊บร่องน้ำนี่แล้วก็หนึ่งสองสามโอเค let's go อ้าว what the fuck ไม่พออีกแล้วนะครับ โอ้โห เตรียมของนี่ไม่พอแบบ เฮ้เสียเวลานะครับ อ้าว what the fuck เฮ้ย เฮ้ย what เฮ้ย น้องโกโก้ น้องโกโก้ ไปไหนแล้ววะน่ะ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมแบบว่า เมื่อกี้มันยังอยู่เลยไม่ใช่ล่ะ เฮ้ย เดี๋ยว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  what the fuck ทำไมเนี่ย มึง มึงกินน้องโกโก้กูไปใช่ไหมเนี่ย จอดากแม่ง อืม ไม่ <laughs> เป็นไรนะครับ น้องโกโก้สงสัยจะอยู่ในท้องไอหมาตัวนี้แล้วล่ะนะครับผมนะไม่ต้องไปตกใจนะครับ เออตายก็หาไม่ได้นะครับผมมันโหดร้ายนะครับ ความสัมพันธ์มันมันไม่มีอีกแล้ว มันไม่มีต่อไปนะครับผม <laughs> เดี๋ยวก่อนเฮ้ยไม้ในนี้ดิ ไม้ไม้นี่เลยสี่สิบบล็อกนะครับผมหนึ่งชุดแล้วก็ ดิน ดินดินอันนี้ผมเก็บไว้ในไหนวะเนี่ยดิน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  อืมดินอยู่ไหนทำไมไม่มีดินวะเอาระเบิดไปปาเล่นแม่ง เฮ้ยดินไม่มีวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ในนี้มีไหม สัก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 นิดนึงอ่ะโอ้โหบล็อกเดียว โอเคดินไม่มีนะครับผมเดี๋ยวเอ่อเดี๋ยวไปขุดดินแล้วกันนะครับขุดแป๊บเดียวไม่ต้องกลัวนะครับผม ไม่ต้องกลัวว้าวโจ้ โจ้เรียบร้อยเอาดิเอาดิ บึ้ม บึ้ม <laughs> กว่าจะระเบิดได้ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปขุดดินกันดีกว่ามีพวกบอกว่า โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะขุดดินตรงนี้เลยนะครับผมอ่าก็ let's go เดี๋ยวแป๊บหนึ่งโอ้โหนี่ผมขุดมายันตรงนี้เลย <laughs> ขุดแม่งเป็นร่องยาวเลยโอ้โห ไอ้ยะไอ้ยะอือหือ อื้อหือมันมันก็ใครที่อยากจะดูวิธีการสร้างนะครับผมก็ไปดูใน อี พี ที่เก้าอ่ะ <laughs> สนุกสนานกันเลยทีเดียวกับดักสุดเกรียนมหาเกรียนนะครับโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้มันมืดแล้วว่ะ ว้าวบ้านนี้เราก็ใหญ่โตนะเนี่ยดูดีๆสวยจริงๆนะคนสร้างแม่ง ออกแบบดีเหลือเกินนะครับผมสุดยอดสุดยอดนะครับ โอเคโอ้โหพระอาทิตย์ตกดิน สวยจริงๆนะครับเดี๋ยวขอนอนก่อนแป๊บหนึ่ง <laughs> เออนอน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 นานขึ้นนะเนี่ยเออแม่งอัปเดตมาแบบว่ามันโคตรจะแบบว่าก็ดีนะเออ คือแบบว่าใครอยากจะเล่นหลายคนนะก็ไปดูคลิปผมที่สอนได้นะเออ นะครับโอเค ตื่นแล้วเว้ยนะครับ สุดยอดฝนตกชุ่มกระฉ่ำเหลือเกินนะครับผมคือแม่งพูดมาตั้งนาน ตูลืมอธิบายเรื่องข้าวครับผมนี่คือข้าวนะครับ <laughs> ลืมบอกนะครับผมซึ่งข้าวนะครับต้นนี้จะหา ไม่น่าจะได้ครับผมคือแบบว่ามันจะเจอต้นแบบเนี้ยนะครับให้คุณปลูกนะครับแล้วก็แล้วมันก็จะขึ้นมานะครับถ้ามันขึ้นเป็นต้นสีเขียวนะครับก็ให้คุณปลูกใหม่ถ้ามันขึ้นต้นสีขาวนะครับผมก็คุณได้ข้าวชนิดดีแล้วล่ะนะครับเอออันนี้คือแบบว่าเป็นต้นข้าวที่แบบว่าขึ้นสมบูรณ์แล้วนะเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมจะขุดให้ดูนี่จะเป็นต้นสีขาวๆอย่างนี้นะครับผมก็แบบว่าจะสามารถค้าเป็นข้าวได้นะครับผม คือแบบว่ามันก็ปลูกเหมือนฝ้ายใช่ไหมเออถ้าขึ้นเป็นต้นต้นสีเขียวแบบเนี้ยก็จะไม่มีประโยชน์อะไรนะครับผมให้คุณปลูกใหม่ทันทีเลยนะครับ ซึ่งมีน้องบอกว่าอ่าบอกว่าอะไรว่าต้นสีเขียวนะครับให้รอไปก่อนนะครับเดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นสีขาวอะไรประมาณนี้นะครับคือแบบว่ามันไม่ใช่แบบนั้นนะครับผมนะให้คุณปลูกใหม่เลยทันทีทันทีเลยนะครับผมปลูกใหม่ทันทีเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับ ก็ไป let's go แป๊บแป๊บจะ let's go speed คลิปสักแป๊บหนึ่งไม่ได้นะครับหิวครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะทำซุปฟักทองอร่อยอร่อยให้ดูนะครับผมอ่า ทำซุปซุปฟักทองนะครับผมเคยกินเปล่าเคยกินเปล่านะครับ <laughs> เดี๋ยวเอาถังมา เอ้าไม่เอาถังวะโอเคมันต้องแบบนี้แหละโอ้โหเรื่องมากจริงเฟ้ย นะโอเค เรื่องมากจริงๆนะครับอืมโอเคเดี๋ยวเอาไปเผานะครับผม ซึ่งมันต้องเอาไปเผานะครับ เรียกง่ายๆเอาไปต้มนี่เออเอาไปต้มเอาไปต้มนะครับ เออเป็นซุปที่แบบว่าอร่อยเหาะนะครับนะ ผมรู้ได้ไงล่ะก็ผมมั่วไง <laughs> อย่างนี้เลยอย่างนี้อย่างนี้นะครับ นี่โอเครอสักครู่นะครับ นี่เป็นซุปฟักทอง นี่ซุปนี้บอกเลยนี่ แล้วเราก็รับประทาน เงียบเงียบอ่าอีกถังอีกถัง อีกถังอีกถัง อือหืออร่อยเหาะครับผมนะอิ่ม อิ่มเลยอิ่มเปริบเลย <laughs> โอเคนะครับเรามา เอ่อปูพื้นดินกันต่อดีกว่าเนาะเออ โอ้โหฝนตก ตกแบบชุ่มฉ่ำเหลือเกิน อืม โอ้ what the fuck คุณมาทำอะไรที่นี่เหรอครับ เอ้ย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 จะเอาจะเอาเหรอฮะจะเอาเหรอจะเอาเหรอ เออ โอเค let's go ไปเลย What What the fuck เดี๋ยว ดินบ่พออีกแล้วเดี๋ยวขอขุดดินก่อนแป๊บหนึ่งก็ speed คลิปเลยไหมโอเค let's go ประมาณนี้น่าจะพอนะครับผมเฮ้ยนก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  นกนกครับนี่ครับเป็นสายซูมโอ้โห ไปซะก่อน นะครับผมจะเอาเปล่าจะเอาเปล่าฮะจะเอาเปล่า นี่ ปาระเบิดเล่นครับผมมีเยอะนะบ้านรวยครับผม บ้านรวยบ้านรวยนะเผา <laughs> เผาเผาป่านะครับ บ้านรวยบ้านรวยโอเค ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวมันตรงไหน ก็โอเค let's go ว้าวเริ่ม
Multiple gunshots clear the block, the fun stops. Snitches was calling cops, people shot, nobody stopped. I wonder in the world.
แช่แดบแช่แดบโอเคโอ้โหสุดยอดแล้วสุดยอดแล้ว โอ้สุดยอดแล้วแค่นี้น่าจะพอแล้วก็ล้อมไปด้วยไม้โอ้โหเฮ้ยไฟลุกไฟลุก ว้าวช่างสวยเหลือเกินนะครับ <laughs> ช่างสวยเหลือเกิน นะครับผมเผาป่า นี่โอเครู้เรื่อง รู้เรื่องครับได้แล้วผมในที่สุด เราก็ได้แล้วครับผมแปลงผักสุด สุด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 อะไรวะ สุดสร้างสรรค์นะ <laughs> หัวคิดสุดสร้างสรรค์นะครับผม โอเคเดี๋ยวไปเอาน้ำนะครับเออ ปลูกข้าวต้องหล่อเลี้ยงด้วยน้ำน้ำโอ้โหน้ำทะเลด้วย เฮ้ยทำไมขึ้นไม่ได้ เฮ้ยจุ๊บเออน้ำทะเลดูดิสีเงิน สีน้ำเงิน โอ้โหสวยว่ะพระอาทิตย์แม่งจะตกดินอีกแล้วนะ มืดไวเหลือเกิน ไวเหลือเกินเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ปึ๊บ ปึ๊บนะปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องแบบ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ ปึ๊บ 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 จึ๊บ ปึ๊บ นี่ครับแบบนี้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 ตักตักมาใส่ จากน้ำถังเดียวครับสองถัง ได้น้ำเป็นเอ่อเป็น infinity นี่ครับอืมเอาให้ทำไมไม่ได้วะ โอเค โอเค โอเคโอเคได้แล้วนะครับผมเนี่ยต่อไปก็ นี่แบบนี้เลยแบบนี้เลย นี่แบบนี้เลยแบบนี้เลยให้น้ำหล่อเลี้ยงก่อนนะครับแล้วเราก็ เดี๋ยวค่อยมาปลูกนะครับผมนี่อืมอืม โอเคถักหญ้าออก นี่ปุ๊บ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  เอ้ยจะมืดแล้วว่ะจะมืดแล้วฟ้า จะมืดแล้วฟ้า โอเคเดี๋ยวไปนอนก่อนแล้วกันนะผมเดี๋ยวไปเอาคาดใหม่ด้วย นะครับเว้ย กระตือรือร้นหน่อยนะครับรู้สึกแม่งน่าเบื่อเกินนะครับไม่มีอะไรให้เล่นเลยว่ะ เอ้ยพระอาทิตย์ตกดินช่างสวยงดงามเหลือเกิน โอเคเข้าไปนอนนะครับ นอนให้สบายใจนะครับอืม อ้าวทำไมนานจังวะอ่ะโอเคเดี๋ยวแตะหน้าจอ โอ้ what the fuck มันต้องแตะด้วยเหรอ มันต้องแตะหน้าจอด้วยเหรอ แล้วกูจะรู้ได้ไงว่ามันเช้าแล้วไม่เช้าแล้วเออ โอเคมาเอ้ยเดี๋ยวลืมคาดลืมคาด ลืมไปได้ไงนะครับโอเคเดี๋ยวมีเนื้อสักหน่อยไหม เนื้อเนื้อเนื้อโอเคในนู้นในนู้น นี่ห้องเก็บของสุดยอดนะครับมีทุกอย่าง มีทุกอย่างนะครับในนี้แร่นี่หว่า เนื้อโอ้โหเนื้อแม่งอย่างนี้ใครจะไปกินได้วะเนี่ย <laughs> อ้วกแตกกันเลยทีเดียวนะ เออไอ้บ้า มีเนื้อบ้างไหม เนื้อจ๋า เนื้อทำไมเนื้อแม่ง เนื้อแม่งเสียมาแล้วอ่ะ เนื้อแม่งเสีย ไม่เป็นไรเดี๋ยว part หน้าผมว่าผมว่าเอ่อมาทำห้องครัวดีกว่าวะเออนะครับ แบบว่าทำห้องครัว เอาไว้ทำพวกกับข้าวอะไรกินประมาณเนี้ยเราจะได้ไม่ต้องเดินไปเดินมานะครับเออ เนี่ยเดินไปเดินมาตักน้ำไปเงี้ยเออแม่งมันโคตรจะน่าเบื่อนะครับเดี๋ยวทำแบบห้องครัวทำน้ำให้ดีแบบ infinity ตักได้สบายทำ เอ่อทำอะไรวะทำซุปสบายๆทำขนมปังอะไรประมาณเนี้ย นะครับผม โอเค เออแม่งเดินเมื่อยเดินเมื่อย ต้องทำห้องครัวแบบว่าของพร้อมอะไรประมาณนี้เนาะเออแบบว่าหิวก็มากินนะครับผม โอเค มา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  เออทำอย่างนี้ก็ก็ก็ดีนะ ไม่ต้องไปหาเนื้อ แบบว่าไม่ต้องไปหาเนื้ออะไรมาก โอเคเรามา ลืมคาดอีกแล้ว <laughs> ลืมคาดตลอดเลยไอ้บ้า ไอ้บ้าไอ้บ้า ไอ้บ้าเอ้ยคาดไปไหนหมดวะ นี่โอเค อืมถังน้ำฝากไว้นี่ก่อนแล้วกัน นะแม่งของเต็ม โอเคโอเคโอเค เดี๋ยว part หน้าผมว่าทำห้องครัวแล้วผมคิดไอเดียออกแล้วเนี่ยทำห้องครัวตรงเนี้ย อ่าถ้าทำได้นี่โคตรเจ๋งนะครับอืม โอเคถางครับถากถากถากหญ้าถากหญ้า ถากหญ้าออกถากหญ้าออกถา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 ก โอเคถาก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  ถากออกไปถากออกไปถาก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  อืมอืม อ้าวหมดไวจังวะอืมโอเค เอาหญ้าออกครับผมหญ้าไม่จำเป็นหญ้าไม่จำเป็นหญ้าไม่จำเป็นออกไป ทำไมน้ำมันซึมช้าจัง เออถางบ่อยนี่นี่ นี่น้ำซึมแล้วน้ำซึมแล้ว <laughs> เออ รู้สึกว่าคลิปนี้แม่ง speed คลิปแม่งโคตรเยอะโอเคไป let's go โอเค โอเค เอายาออกครับผม เกะกะลูกตา โอเค นี่ทำไมต้องถากอีกวะเนี่ย มันดินมัน อื้อหือ ผู้สาพรวนแล้วแม่งต้องพรวนอีกล่ะ พรวนแล้วพรวนอีก พรวนแล้วพรวนอีก อืม พรวนแม่งจนหมดแล้วเนี่ย จะหมดอยู่แล้วเนี่ย นะ จะหมดอยู่แล้วเนี่ย โอเค เอาข้าวมา นะครับ อันนี้เป็น มันเป็นข้าวนะครับผม ซึ่งผมไป ดูใน Google นะครับ Google มันบอกว่าเป็นข้าวที่แบบว่าคล้ายๆสาลี แปลงแม่งโคตรใหญ่ และแม่งดูปลูกได้ ได้แค่เนี้ย นะครับ นี่ โอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วเนาะนะ เราก็ปลูกข้าวกันแบบว่าสำเร็จแล้ว นะครับ โอเค รู้เรื่องนะครับ รู้เรื่อง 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 โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับผม เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ซึ่งแม่งก็รู้สึกว่าน่า น่า น่า น่าเบื่อนะครับ รู้สึกน่าเบื่อเกินไปนะครับผมนะ ไม่มีอะไรให้ฆ่าให้ฟันเลยนะ มันไปไหนกันหมดแล้วอ่ะ อืม ทิ้ง ทิ้งให้จอร์จอยู่คนเดียว โอ้โห ยิงปืนแก้ง่ำสักหน่อย เดี๋ยวผมจะโชว์เทพให้ดูนะครับ ในการยิงนกยิงเป็ดเนี่ย ยิงสัตว์ปีกแบบว่ากำลังบินอยู่เนี่ย เออ อ่า โชว์ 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 นี่นะครับ นกเป็ด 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 อ่า บิน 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 ดูนะครับ ดูนะครับ ความเซียนของผม อ๋อ โอ้โห แม่งโคตรสุดยอดอ่ะ ไม่ใช่หรอก มันเป็นลูกกระจายนะครับผม โอเคนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็น่าจะมาเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมนะ ซึ่งภารกิจของเราในวันนี้ก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับผม นะ ก็คืออะไรวะ ปลูกข้าวนะครับ โอเคนะครับผม ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะครับ กดรูปกระดิ่งกันด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับผม สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ ย่า